สบายดีพี่น้องทุกท่าน บาโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยมาแล้วมื้อนี้นะฮะตอนนี้ก็ถือว่า เป็นเวลาเกือบจะ9 โมงเช้าแล้วนะครับของวันปีใหม่เดือนใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ สำบายดีพี่น้องที่เขามารับชมอีกเทื่อนึงนะฮะ สำหรับคลิปนี้บาโบอยู่บนสถานีรถไฟฟ้านะฮะ สายสีเหลืองนะครับ สีผ้าพี่น้องมาเบิงความอลังการความเจริญบนถนนศรีนครินทร์ตัดกับถนนบางนาตราด ฝั่งนั้นก็จะเป็นอาคารพี่น้องเอ๋ยอาคารจอดแล้วจรของสถานีรถไฟฟ้าศรีเอี่ยม จะเหลียวเห็นวัดศรีเอี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ เด่นเป็นสง่าเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนนะฮะ ถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าไปสมุทรปราการ มุ่งหน้าไปชานเมืองเนาะพี่น้องเนาะปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระ
มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้ก็สิเป็นทางรถไฟฟ้านะฮะสายสีเหลือง ที่จะมุ่งหน้าไปสิ้นสุดอยู่ที่ สถานีสำโรงเนาะพี่น้องเนาะ
Passengers
โอ้ยความเจริญเลี้ยวบาโบจะลงไปด้านล่างพี่น้องเอ๋ย ให้พี่น้องเห็นความสะอาดและก็สวยงาม โอ้ลงมาด้านล่างพี่น้องเอ๋ยคือจะเงียบเหงาแท้เนาะมื้อนี้ สถานีรถไฟฟ้าสีเอี่ยมสายสีเหลือง ตอนนี้ก็เป็นวันที่5เด้อพี่น้องเด้อนะฮะวันที่5เดือน1นะฮะปีพ.ศ. 2567เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหนทางคือจะเงียบเหงาแท้เนาะสถานี รถไฟฟ้าสายสีเหลือง แต่ว่าการอลังการเด้พี่น้อง อลังการดีๆ ฟุตบาทด้านล่างก็ถือว่า จบงามเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บาโบเองก็ยังอยู่บนสกายวอล์ก เพื่อจะมุ่งหน้าไป ตรงถนนบางนาตราดนะฮะ สำหรับมื้อนี้บาโบเองกับพาพี่น้องมาเบิ่งความอลังการของ สถานีรถไฟฟ้าศรีเอี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสถานีที่สะดวกสบายในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นเดินทางไปสมุทรปราการ เดินทางบน เดินทางเพื่อจะเชื่อมต่อไปภาคตะวันออกเนาะพี่น้องเนาะชลบุรีแล้วก็เข้าไปกรุงเทพสี่แยกบางนาไป บางกะปิไปกรุงเทพไปลาดพร้าว โอ้สกายวอล์กทางยาง เอ๊ะเพิ่นเปิดใส่แล้วบ่เนาะคือจังว่าบ่เห็นมีรถจอดเลย นี่ก็เป็น อาคารจอดแล้วจรพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เปิดใส่มาโดนเดี๋ยวเลย สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ รถไฟฟ้ามหานคร เดี๋ยวบาโบจะย่างไปบนถนนบางนาตราดจักหน่อยก่อนนะ บนทางออกที่2และทางออกที่3พี่น้อง จะอยู่ฝั่งถนนบางนาตราด โอ้โห รถแล่นอยู่บนเทิงๆกับมีพี่น้องเอ๋ย ถนน1ชั้น2ชั้น3ชั้น ฟังนี่ก็สิเป็นอาคารแต่ว่าเป็นหยังคือเงียบเหงาแต่เนาะพี่น้องเอ๋ย ใหญ่โตเด้อใหญ่โต ใหญ่โตโออาจ ถือว่าสุดยอด แล้วก็จะมี เส้นทางที่เชื่อมต่อจากถนนบางนาตราดเพื่อจะเชื่อมต่อ เข้ามาอาคารจอดแล้วจร เดี๋ยวบาโบจ้ายางไปฟังนี่พี่น้องเอ๋ย อ๋อ ถือว่าสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะเงินคนไทยสร้างได้จังไดเนาะ นี่แหละโครงสร้างพื้นฐานของเมืองไทย ตอนนี้บาโบก็อยู่ใต้ทางรถไฟสายสีเหลือง <laughs> โอ้ย ย่านล้อรถลงมาใส่เด้พี่น้องเอ๋ย คือส่วนตัวบาวโบแล้วอยากจะบอกกันเลยว่า อลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อจากถนนศรีนครินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ที่มุ่งหน้ามาจากทางบางกะปิ เชื่อมต่อเข้ามายังสถานีรถไฟฟ้า สายสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ บนสถานี วัดศรีเอี่ยม เบิ่งเสาพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือจังเฮ็ดได้อลังการดี ฝั่งนี้เป็นทางเข้าบ่พี่น้อง ทางเข้าไปอาคารจอดแล้วจร เอา สุดยอดบ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็แปลกอยู่เด้พี่น้องเอ๋ยเพราะว่าสถานีเพิ่นก็เปิดใช้บริการมาหลายเดือนแล้วเด้ แต่เป็นหยังคือผู้โดยสารบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาวโบจะขึ้นไปด้านบนอีกเทื่อนึงซะก่อน ขึ้นมาฟังด้านบนแล้วพี่น้องเอ๋ย แต่ก็ถือได้ว่ายังเงียบเหงาคือเก่า ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถนนศรีนครินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ที่มุ่งหน้ามาจาก แยกอ่อนนุชหรือว่าบางกะปิ โอ้โหความอลังการของประเทศไทย ปาด ฝั่งนี้ก็จะเป็น เส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปยังสมุทรปราการ ด้านบนจะเป็นทางด่วนนะฮะ ไปทางภาคตะวันออก ที่เริ่มต้นจากสี่แยกบางนา ทางด่วนบุรพาวิถี ด้านล่างก็จะเป็นถนนบางนาตราดพี่น้องเอ๋ยถนนหมายเลข34นั่นเอง ความตื่นเต้นกันยังมีให้เห็นเนาะเมืองไทยสุดยอดดีหลีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือเขตปริมณฑลเด้อ ความอลังการของรางรถไฟฟ้า